สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกร ธาตุดิน คนโสด ทุกๆท่านเลยนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานความรัก ให้กับชาวราศีมังกร คนโสด มาดูว่าเนื้อคู่ที่คุณกำลังได้เจอ ในภายในปีนี้นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อคู่ของคุณ เขาคนนั้นคือใคร ชาวราศีมังกร คนที่คุณจะได้เจอ กับเขา คนที่คุณจะได้เห็นหน้าเขา ชาวราศีมังกรนะคะ มาดูกัน เนื้อคู่ชาวราศีมังกร คนที่คุณจะได้เจอเขาคนนั้นคือใคร ว้าว มาดูกันก่อนนะ อืม มาดูกันก่อน King of Swords มังกร คุณจะได้เจอใครคนหนึ่งที่เป็น ว้าว เป็นจักรพรรดินะ ชาวราศีมังกร คู่ของคุณที่จะได้เห็นหน้าเขา The Star คนนี้ มีความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะคะ หรือว่าระดับผู้นำขึ้นไป เป็น คนที่เป็นจักรพรรดิ The Empress The Emperor เทพบุตร เทพสตรี มีเสน่ห์ เท่ ดูเซ็กซี่ ดูคมคาย มี ความชัดเจนในตัวเอง เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ มีเหตุและผล ดูดุจริงจัง ตรงไปตรงมาชัดเจน แข็งๆ ตรงๆ แต่ก็เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ มีความรับผิดชอบสูงมาก พูดคำไหนคำนั้นตัดคือตัด จบคือจบนะคะ เด็ดเดี่ยว มีเหตุและผล คิดมีหลักการ มากๆเลย วิสัยทัศน์ มุมมอง แล้วก็ความเป็น ผู้นำนะ ความเป็นจักรพรรดิที่มองมุมกว้าง มองทุกอย่าง องค์ภาพรวมด้วย ด้วยสัญชาตญาณของตัวเอง ด้วยทัศนคติวิสัยทัศน์ การวิเคราะห์ ความเป็นผู้นำที่มีหลากหลาย เข้าใจผู้อกผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่เรียบเรียงลำดับ ในชีวิต ได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ ว่าอันนี้ทำก่อน อันนี้ทำหลัง แล้วก็เป็นคนที่ มีความ อบอุ่น อยู่ใกล้แล้วรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยนะ ตรงไปตรงมา ดูดุดุจริงจัง ใครอยู่ใกล้แล้วมีความสุข อบอุ่นนะ คนคนนี้ชอบความท้าทาย เป็นคนที่ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น หรือเป็นคนที่ดู เขามีความ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ อาจจะเป็นระดับบอส big boss พ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณ แต่ก็ดู โตกว่าวัย ของเขา เป็นคนที่ มีความสุขกับตัวเองนะคะ ด้วยความที่ ควบคุมตัวเองได้ดี ด้วยเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์ ใน การตัดสินใจหรือไม่ใช้อารมณ์เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะควบคุมมีหลักการดุดุดูดุดุนะจริงจัง เป็นคนที่มี เสน่ห์สง่างาม เป็นคนที่มีมีหน้าที่การงานชื่อเสียงในด้านนั้นๆของอาชีพของเขาหรือวงสังคมของเขา ถ้าประสบความสำเร็จเป็นจักรพรรดิเลยนี่ก็คือมีชื่อเสียงในหน้าที่การงานนะคะ ระดับผู้นำที่เป็นคนที่มีนับหน้าถือตานะคะ เคารพ ชอบความท้าทาย มีความกังวล มีความคิดมาก คิดเยอะ ภายในใจ มีเรื่องราวที่ต้องคิดต้องรับผิดชอบ แล้วก็ชอบอยู่กับ เขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนจะทำอะไรก็ต้องทำให้ได้นะ จะประสบความสำเร็จก็ต้องประสบความสำเร็จให้ได้ มีภาระหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็ตาม ด้วยลุคไลฟ์สไตล์เธอหรือเขาคนนั้นเป็นคนที่ดูมีเอกลักษณ์ในตัวเองทั้งใบหน้ารูปร่างหน้าตานะคะ ดูมีเสน่ห์ดูมีความ ดูมีความเท่หรือว่าความ smart นะคะ มากๆ แต่งตัวดูเนี้ยบนะคะ ดูสะอาดสะอ้าน ดูมี ลุคของความเป็นคนที่ ดูโดดเด่นมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ มีคนแอบชอบเขาเยอะนะคะ The Empress The Emperor พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ มีอาจจะมีลูกติดด้วยหนึ่งคนหรือสองคน ประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นคนที่ ชอบ เขาอาจจะมีกิจกรรมของเขานะคะ มี ความชอบงานอดิเรกของเขาคนคนนี้ มีความสุขกับตัวเอง อยู่กับตัวเอง สามารถ ฮีลใจตัวเองได้ดีนะคะ ขี้หึง ขี้หวง ขี้น้อยใจ พูดน้อย พูดอะไรอย่างตรงไปตรงมา มีทิฐิในตัวเองสูง มีความอีโก้ในตัวเองสูง ขอความรักของชาวราศีมังกร คนคนนี้ร่ำรวยจักรพรรดินะ ถ้าไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย ก็มีทุกอย่างพร้อม พร้อมที่จะดูแล support คุณได้เป็นอย่างดี support คุณได้ทุกอย่างนะคะ อย่างที่คุณต้องการ โดยไม่ต้องเรียกร้องเลย แล้วก็เป็นคนที่บางทีก็ดูเก็บอะไรบางอย่างไว้ในใจของตัวเองนะคะ ขี้น้อยใจบ้าง ขี้หึง ขี้หวง แต่ก็บางที บางทีก็ไม่พูดนะคะ เหมือนอะไรแบบนั้น เขา เขาอาจจะไม่ค่อยพูดอะไรเดิมๆซ้ำๆบ่อยๆ คนคนนี้ ความรักชาวราศีมังกรที่กำลังจะเกิดขึ้น Paradise เขาคนนี้ชอบ ชอบในเรื่องของ คือเขามีอะไรบางอย่างประจำ ประจำใจประจำตัวเขาด้วยนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะมีสัญชาตญาณนักล่า สัญชาตญาณของความ ความเป็นธรรมชาติของเขา อาจจะชอบท่องเที่ยว ชอบอะไรที่ชอบความเย็น ไม่ชอบความร้อนนะคะ หรือว่าชอบความ ร้อนด้วยนะคะ เขาอาจจะมาจากที่หนาว หรือว่าเป็นคนทางไกล แดนไกล หรือว่าเป็นคนที่มีความสุขอิสรภาพของชีวิตมากๆ เป็นคนที่โรแมนติกแบบที่มีไลฟ์สไตล์ ไม่เหมือนใคร เขาเป็นคนที่ enjoy กับชีวิตนะคะ อาจจะเป็นใครบางคนที่อยู่ในความคิดของคุณตอนนี้ <laughs> บางท่านอาจจะเจอแล้วชาวราศีมังกร คุณกำลังเจอพลังพลังงานแห่งน้ำ ลม แล้วก็ไฟ ใครที่คุณกำลังได้เจอชาวราศีมังกร separation มีการแยกห่างกันเกิดขึ้นจริงๆด้วย มังกรบางท่านได้เจอกับใครบางคนที่อยู่ไกลจากคุณ หรืออะไรบางสิ่งที่เหมือนกับว่าอาจจะเจอกันโดยผ่านการท่องเที่ยว การเดินทาง โยกย้าย เพราะว่ามันในเรื่องของการ แยกจากกันเกิดขึ้น missing you thinking about you นะคะ ใครบางคนที่มีความเหมือนและความต่าง ความคลิกระหว่างคุณและเขา คนคนนี้อาจจะเคยผ่านการความ ความเสียใจผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตนะคะ แล้วก็ทำให้เขาอาจจะเป็นโสดมานานนะคะ โสดสันโดษมานาน Time to heal ถ้าคุณได้เจอกับใครบางคนแล้ว คนคนนี้กำลังที่คิดถึงคุณ กำลังที่จะสื่อสารหรือว่าพูดคุยกับคุณ เพราะเขา looking at picture missing you make new memories เขากำลังคิดถึงคุณดูรูปภาพคุณและเขาที่ถ่ายคู่กันนะคะ หรือว่าคนนี้คุณรู้จักกันนั่นเองค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขากำลังที่จะสื่อสารหรือว่าทำอะไรใหม่ๆ เหมือนเริ่มต้นใหม่ หรือว่าคุยอะไรบางอย่าง สร้างความสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ Shadow work time to heal self worth การแยกห่างอะไรบางอย่างระหว่างคุณและเขาสำหรับบางท่านชาวราศีมังกรนะคะ ถ้ามีอะไรบางสิ่งเกิดขึ้น เขาคิดถึงคุณ และเขาก็ต้องการที่จะสร้างความทรงจำความสัมพันธ์ใหม่ๆระหว่างคุณและเขาให้เดินหน้าต่อไปได้ ทีนี้ชาวราศีมังกรคนโสด คุณจะได้เจอใครบางคนที่เขามีคุณค่าในตัวเองสูงมาก สะท้อนให้คุณได้เห็นกับคุณค่าความเป็นตัวตนของคุณ Key on the Rings คนนี้เป็นความรักครั้งใหม่ คุณอาจจะได้มีเคมีที่เข้ากันและก็ศีลเสมอกัน Love is coming นะคะ Struck by love surprise คุณกำลังได้รับ surprise จากใครบางคนที่เจอกันแค่ครั้งแรก เหมือนกับว่าเจอกันโดยบังเอิญ หรือว่าแต่ไม่บังเอิญนะคะ มันทำให้การได้เจอกันครั้งแรกนั้น มันทำให้คุณและเขาเหมือนกับ เอ๊ะ หรือว่าเขาคิดกับเราแบบ เอ่อ เล่นๆหรือเปล่า อะไรแบบนี้ มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วด้วยความที่เป็นจักรพรรดิเนาะ เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ take time ช้าลง หรืออะไรบางสิ่งที่ ที่ทำให้ ที่ทำให้ต้องใช้เวลา เพราะว่าดูแล้วเขามีหลักการ ไม่ได้พูดล่องลอยเพ้อฝันนะคะ พูดมีเหตุและผล พูดความจริง พูดอะไรหลักๆสำคัญในชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอเขาคืนเดียว หรือเพิ่งเจอกัน รับรองว่ามันจะไม่เป็นความสัมพันธ์แบบ แบบสมใจโรแมนติกแน่นอนนะคะ เหมือนกับต้องใช้เวลาก่อนนะคะ ที่แบบให้ให้นานมากกว่านั้น หรือการสื่อสารการเข้าใจความต่างอะไรบางอย่างด้วย แล้วก็คุณค่าในตัวตนของคุณ คือเขาอยากให้คุณเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณด้วยค่ะ เพราะว่า เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในพลังงานของเขาคือเขา เขาเป็นคนมีเหตุผลสูงมาก และเขาก็ไม่ใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นเขาจะมีเหตุและผลที่จะทำให้คุณได้ ได้สะท้อนถึงเหตุผลของเขาสะท้อนไปถึงตัวตนของคุณ บางอย่างมันเป็นบางสิ่งที่เหมือนกับว่า คุณไม่สามารถที่จะควบคุมเขาได้ เขาก็ไม่สามารถควบคุมคุณได้ แต่เขาจะควบคุมตัวเอง ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง และให้ทุกอย่างมันเป็นไปอย่างช้าๆ ธรรมชาติที่สุด ให้เวลาเป็นการ ให้เวลาทุกอย่างมัน มันเป็นคำตอบออกมานะคะ ไปสู่ความรักที่ ที่เติมเต็มกันและกันจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณและเขาจะมีอะไรบางอย่างที่เติมเต็มกันและกันในสิ่งที่ขาดหายนะคะ คุณและเขาจะมีอะไรบางอย่างที่มีความคิดมากกังวลกันเกิดขึ้นแหละ ด้วยความห่างด้วยความต่างอะไรก็ตามแต่ หรือมีอะไรกันก็ตามแต่ แต่เหมือนกับว่าบางอย่างในห่วงช่วงเวลามันจะทำให้คุณและเขาได้เข้าใจคำว่าเหตุและผลนะ ไม่ใช้อารมณ์ ใช้ความเป็นผู้ใหญ่หลักการ ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาได้เรียนรู้ได้ฮีลใจของกันและกัน หรือได้ให้เวลาทุกอย่างมัน มันเฉลยความชัดเจนของเขา เพราะว่าเขารักเดียวใจเดียว ใช่คือใช่รักคือรัก อาจจะพูดตรงแสดงออกตรงๆแข็งๆ หรืออะไรบางอย่างทำให้ตัวตนของเขาอะ เขา เขามีความเชื่อพลังงานบางอย่าง แล้วเขารู้ด้วยว่าเขาจะต้องเรียบเรียงลำดับความสำคัญ ในรอบตัวของเขาอย่างไร เพราะเขาเป็นจักรพรรดิ นี่คือสิ่งของชาวราศีมังกร หรือถ้าคุณได้เจอเขา ในช่วงไล่เลี่ยกันอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะทำให้รู้สึกว่ามันจะต้องเหมือนเติบโต เติบโตอะไรบางอย่างของกันและกัน ไปสู่ความสัมพันธ์ที่อีกแบบหนึ่งของช่วงวัยชีวิตนะคะ เขาอาจจะต้อง โฟกัสงาน โฟกัสเงิน โฟกัสอะไรบางอย่างรอบตัว คือหลายสิ่งหลายอย่างมาก มันไม่ใช่อย่างเดียวกับความรัก เพราะว่าเขาเป็นจักรพรรดินะคะ เทพบุตร เทพสตรีของพระเจ้า มีหน้าที่รับผิดชอบ มีภาระ มีสิ่งที่ต้องทำ มีเป้าหมายชีวิตที่ต้องประสบความสำเร็จ หรือเกิดมาเพื่อดูแล นะคะ ผู้คนรอบข้างบริวารอะไรแบบนี้ ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร The Lovers พลังงานแห่ง Soul Connection Soul Connection Soul Contract Twin Flame Gemini ธาตุลม ไฟ ดิน น้ำ ว้าว คนคนนี้มีความต่างจากคุณแน่นอน มีเคมีที่เข้ากันนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ากัน spark รักแรกพบตกหลุมรักงดงามมากๆเลย แรงดึงดูดเสน่หา ต้องมนตรานะ ทุกคนต้องบอกว่าต้องมนตราเลยทีเดียวเราชาวราศีมังกร หรือคุณอาจจะมีใคร เข้ามาชอบคุณเกินกว่าหนึ่งคน หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นความหึงหวงกันเกิดขึ้นด้วย ไม่อยาก คือแบบด้วยลุคของเขาอะเขามีเสน่ห์มากเลยนะคะ Ace of Wands Spark Surprise ของความรักครั้งนี้ ว้าว The Wheel of Fortune โชคชะตา The Chariot คนแดนไกลทางไกลต่างชาติ The Tower The Chariot คุณจะเจอเขาแบบ กระทันหันและรวดเร็วมากๆ คนคนนี้พร้อมพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นจะ take time ใช้เวลาช้าลงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ว้าว Spark Surprise ยังไม่ทันได้ตั้งตัวกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ความรักครั้งนี้ทำให้คุณได้ตื่นรู้นะคะ มีอิสรภาพในความสำเร็จของชีวิต แล้วก็คนคนนี้มาพร้อมกับความโชคดีมากๆ ด้วยขึ้น The Wheel of Fortune คุณจะได้เรียนรู้กับความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณได้ตื่นรู้มุมมองสิ่งใหม่ๆของชีวิต ให้คุณได้ออกไปสู่ความท้าทายอะไรใหม่ๆ เปิดโลกอะไรใหม่ๆในชีวิตด้วย แล้วก็ทำให้คุณมีความสำเร็จในชีวิตด้วย คนคนนี้นำความโชคดีงานเงินความสำเร็จความรักสุขภาพ สุขภาพที่ดีสุขภาพ สุขภาพจิตที่ดีมากๆ คือไม่มี toxic ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้น คือเขาจะรู้ว่าคุณกำลังเจอผู้นำหรือใครบางคนที่พาคุณไปสู่ความรักที่สมบูรณ์แบบมากๆ สู่อนาคตความเจริญรุ่งเรืองของกันและกันนะคะ ทีนี้ชาวราศีมังกร อยู่ที่คุณเปิดทางและเปิดใจ ที่จะได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนั้น และต้องอย่ารีบร้อนนะคะ คุณกำลังได้เจอคนที่ดี แล้วกว่าที่คุณจะเจอ คุณอาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาทำให้รู้สึกว่า กว่าจะพบทางความความรักที่สมบูรณ์แบบก็ต้องเจออะไรมาอย่างมากมาย เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณกำลังจะคุยกับใครตอนนี้ใจเย็นเนาะ เพราะว่ามันมี one night stand เกิดขึ้นด้วย อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายจนกว่าทุกอย่างจะถูกพิสูจน์ธาตุแท้หรือระยะเวลาระยะทางนะคะ ท่องไว้กาลเวลาพิสูจน์ม้า ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์ทุกสิ่งให้คุณได้เห็นความจริงค่ะ งดงามมากๆ คนของคุณเป็นคนดี แล้วก็เป็นรักเดียวใจเดียวของคุณด้วย งดงามจริงๆ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ